มาต่อกันที่ข้อถัดไปค่ะ ข้อ สาม ค่ะ
Number three. Look at the picture marked number three in your test book. A. The mature man is giving a presentation.
สำหรับข้อ A นะคะ The mature man is giving a presentation จริงๆ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นคำว่า presentation เนี่ย เราก็อาจจะนึกถึงว่า เอ๊ะ ตัวนี้ เออ ใช่ เขากำลัง กำลังนำเสนองานอยู่ทันทีที่เราเห็นภาพนี้นะคะ ซึ่ง mature man ตัวนี้นะคะ ก็คือชายที่ค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ ผู้ชายที่ค่อนข้างมีอายุกำลังนำเสนองานอยู่ค่ะ
B. Four people are taking their shares.
ข้อ B four people are taking their chairs ซึ่งตัวเนี้ยเขาใช้หลักวิธีการลวงนะคะ ก็คือมันมีคำว่า chairs มา chairs ในที่นี้คือแปลว่าส่วนแบ่ง ในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจากในภาพเนี่ย สิ่งที่เห็นได้ชัดๆ ก็คือคำว่า chair นะคะ ที่แปลว่าเก้าอี้ เพราะฉะนั้นก็คือเขาต้องการจะเอาคำที่ออกเสียงคล้ายๆกันเนี่ยมาลวงเราเนาะ
C. The woman is arranging a meeting.
ในที่นี้นะคะ arranging แปลว่าจัดการเนาะ เขาก็เลยเหมือนกับบอกว่าผู้หญิงเนี่ยกำลังจัดการประชุมอยู่
D. They are meeting one another at the airport.
ข้อ D they are meeting one another at the airport ซึ่งพวกเขานะคะพบปะกัน meeting one another ก็คือเจอกันที่ airport นะคะ ที่สนามบิน อ่ะ ตัวที่เราจะตัดออกไปได้ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือข้อ D เพราะว่ามันเห็นชัดๆ แล้วว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลยนะคะ ส่วนข้อ C ก็เหมือนกัน the woman is arranging a meeting ไม่มีตัวไหนบอกเลยว่าผู้หญิงเป็นคนจัดการประชุมเนาะ ข้อ B จริงๆ อันนี้ใกล้เคียงมากเพราะว่า four people are taking their chairs ถ้าเผื่อในที่นี้เขาเอาเป็น chair ที่เป็นเก้าอี้ อันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็ได้นะคะ ก็ตัดไป เพราะฉะนั้นข้อ A เป็นคำตอบที่ตรงกับภาพมากที่สุด คือผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีอายุเนี่ย ผู้ชายสูงอายุคนนี้เนี่ยเขากำลังนำเสนองานอยู่ giving a presentation อยู่นะคะ ก็ตอบข้อ A ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง